สวัสดีครับกรกตเกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ย้อนรอยสมรภูมิ ช่องโอบกนะครับวันนี้จะพาไปดูที่เนินสี่เจ็ดสองและก็เนินสี่ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเกิดเหตุการณ์ขึ้นในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ช่วงนั้นทหารเวียดนามเฮงสำริน ก็ได้ยกกำลังเข้าตีเนินสี่ร้อยและก็เนินสี่เจ็ดสองนะครับ วันนี้ผมจะพาย้อนไปดูว่าสภาพทุกวันนี้น่ากลัวแค่ไหนครับในอดีตถ้าเราย้อนภาพไปนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาเข้าไปดูว่าเส้นทางจากเนินสี่เจ็ดสองไปที่เนินสี่ร้อยเนี่ยเต็มไปด้วยกับระเบิดทุ่นระเบิดมากมายเลยนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ซึ่งผมจะพาเดินไปดูโดยวันนี้ผมผมก็ได้ย้อนรอยไปกับท่านพันเอกสนิโรธธรรมยศนะครับเพื่อพาท่านขึ้นไปดูสมรภูมิจริงๆในอดีตนะครับในช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็มีน้องๆตำรวจตระเวนชายแดนที่เขารักษาพื้นที่อยู่ในทุกวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเหตุการณ์ปกติไม่มีการรบแล้ว เราก็จะส่งมอบพื้นที่ให้กับ ตำรวจตระเวนชายแดนเขาดูแลพื้นที่ไปนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็มี นายตำรวจ ตระเวนชายแดน สองหนึ่งหกนะครับท่านก็จะพา พวกเราเนี่ยแหละเข้าไปดูพื้นที่ว่าจากเนินสี่ร้อยจากเนินสี่เจ็ดสองไปที่เนินสี่ร้อย มีอะไรบ้างตามข้างทางตามเส้นทางที่ไปมัน น่ากลัวแค่ไหนกับระเบิดทุ่นระเบิดมีมากแค่ไหนนะครับก็จะพา ท่านผู้ชมย้อนรอยไปดูเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสองนายนะครับ ทั้งร้อยโทมิตรเสาเปรียและก็ เพชรรุ่งนะครับร้อยตรีเพชรรุ่งที่ พาพวกเราพาพวกเราขึ้นไปดูที่ สมรภูมิเนินสี่ร้อยแนวชายแดนแล้วก็มองลงไปฝั่งกัมพูชาก็จะเห็นชัดเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เชิญติดตามดูเลยนะครับว่า สมรภูมิในอดีตในปัจจุบันนี้ มันเป็นยังไงถ้าย้อนภาพไปได้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ถ้าหากเดินก้าวพลาดก็จะเหยียบกับระเบิด ทุ่นระเบิดที่มีจำนวนมากมาย ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ก็ติดตามชมเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังเดินมุ่งหน้าสู่เนินตรงหน้าผาเนินสี่เจ็ดสองนะครับเพื่อย้อนรอยสมรภูมิ ซึ่งในช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย มันคือสมรภูมิเดือดเลยนะครับตอนนั้น ถูกทหารเวียดนามเข้าโจมตีอย่างหนักตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ว้าย เท่าแล้วย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยวะ
ครับ คนหนุ่มก็เมื่อย
เส้นทางที่เราไปนี่ก็ต้องไม่ออกนอกเส้นทางนะครับ อันนี้คือแนวเก็บกู้ระเบิดนะครับ
ที่ใช้นั่งกิน หมดระเบิด
อ่าหมดระเบิด สนามรบ ย้อนรอยสมรภูมิ เนินสี่เจ็ดสองช่องโอบก
นี่ชั้น ชั้นลึกจริงๆไม่ต้องดู อย่างนี้เวียดนามเหรอไม่ของเราครับ
ที่เห็นแดงๆนี่ก็คือสนามทุ่นระเบิดนะครับในสมัยนั้นนะครับ มันคือ โอ้ยอ่อน
พี่ขอขอขออันนี้
เอา
ลืมปิดให้พี่ให้
เอาเธอมันเข้าอันนี้เหรอ
คะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ใช้
ที่ที่พูดอยู่นี่
เปิดยัง
เปิดแล้วค่ะ
ผมขออนุญาตอีกหน่อยนะ
เมื่อย
ดูทีหลัง
อ่า ตอนนี้มันจะมีเอ็มสิบสี่เยอะ เอ็มสิบหกเยอะหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
มันจะเป็น ระเบิดสีเขียวหรือสีอะไรครับเนี่ย
เล็กๆเท่าคนดินนี่
อ๋อมันจะเป็นของจีนแดงหรือเปล่า
ของไทยนี่แหละ
โอ้ของไทย เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ มัน
นี่นี่เป็นพิกัดเลยครับพิกัดเขา
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเวียดนามมันยึดมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามอเมริกาทิ้งไว้แล้ว
ไม้ ลูกยิงลูก
ก็เอามาใช้นะครับ
อืม ไม้หนึ่งลูกดีครับ
นี่เป็นแนว
คิดดูนะครับ
ระวางระเบิดครับ ครับ เป็นเป็นหลักสมัยนั้น
อ๋อ
อืมแนวแนวที่เขาวาง
นี่คือแนววางระเบิดของฝ่ายข้าศึกนะครับ ท่านคิดดูเอาเองก็แล้วกันว่า ตำรวจทหารที่อยู่แนวชายแดนต้องเสี่ยงกันแค่ไหนนะครับ กว่าจะมีวันนี้ ทุกคนก็เสี่ยง ที่จะพิการที่จะเจ็บที่จะตายนะครับ
ครับ แต่ว่าบาดเจ็บเลือดออกบาดตายหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
แล้วตอนนั้นหมวดมิตรอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ผมอยู่เนินสะอุรู้จักไหมครับ ผมอยู่เนินสะอุ
คุ้นๆมันอยู่ตรงไหน
ข้างล่างครับข้างล่าง
ข้างล่าง
เออ
ไม่เขายิงกันนะครับ
อืม นั่นซาอุ ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้สมสันสนโคกสูงอ่ะ มันเกษียณไปแล้ว ก็เคยอยู่หน่วยนี้แหละมั้งไง
ที่ของอ่า อันนี้เป็นฐาน อีกหนึ่งฐาน
ครับถามอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง
อันนี้ฐาน ไหนครับฐานไอ้ฐานเนินสี่ร้อย ตรงนี้หรือเปล่า
นี่ครับ
อ๋อฐานนี้แหละครับวันนั้นที่เวียดนามมัน มันเข้ามาล้อมมีโจมตี
อ๋อ
ที่มีร้อยรอสองสามห้าสองที่พี่ส่งแผนที่ให้อ่ะ
ครับ ครับ
ก็มีอยู่แค่สองหมวด
อันนี้ อ่ากองกำลังดีปีสองแปดที่มาตี ครับมาตีอ่าร้อย
ครับ
สามได้ ใช้เวลานานเหมือนกัน
ครับแล้วก็รู้สึกว่าปีสองแปดช่วงมกรานี้ก็เครื่องบินเราก็
มินตกครับ
เอ สามสิบเจ็ด ก็ถูกยิงตก
ตกตกอยู่ฝั่งนี้ครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้แหละฮะ
เอ สามสิบเจ็ด เราตกหลังจากนั้นมามันก็ขึ้นตีตัดขาดระหว่างเนินนี้กับเนินสี่เจ็ดสอง
อืม
ยิงกันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
อันนี้อันนี้คือเนินสี่ร้อยใช่ไหมครับ อืม
สี่ร้อยนั่นสี่จุดสอง
สี่เจ็ดสอง
ครับ
สี่ร้อย
มันปีนหน้าผาขึ้นมา ตรงไหนเอ่ยหน้าผา
เดี๋ยว มันจะมีทางขึ้นของ
มันปีนหน้าผาขึ้นมาตีวันนั้น โอ้ย ยากหน่อยนะครับ หย่อนจะดึงตึงจะตัดเขาว่า ไปจับเครือไม้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ มันก็จะ ระเบิดพ่วงไว้กับเครือไม้พอดึงมาปุ๊บมันก็ถอดสลัก เราก็อาจจะ ตายได้นะครับ แต่ทุกวันนี้มันก็ กู้ขึ้นหมดแล้วไปดูที่จุดตรวจการนะครับ จุดตรวจการของ เนินสี่เจ็ดสอง
บีพอยต์ป่ะครับ
จุดตรวจการที่หนึ่ง จุดตรวจการที่หนึ่งเนินสี่เจ็ดสอง
ถ้าเด็กทหารก็เรียกว่าโอบีสี่
โอ บี สี่ใช่ไหมครับ
โอ บี สี่
อืม
ผู้บอก โอ บี สาม
อ๋อนั่น โอ บี สาม
เขาไล่ไปเรื่อยไปถึงเลยเขาพระวิหาร
ครับ
อืม
ตอนนั้นตชดอยู่ในพื้นที่นี้เยอะไหมครับ
เราอยู่ข้างล่าง
ครับ
คือที่สี่เจ็ดสองจะมีของหัวหินครับตชดหัวหิน
ล่มตำรวจคนล่ม
ครับแล้วก็มีตำรวจตชดของเราก็จะป้องกัน
นี่เส้นทาง
ด้านหลัง
อ่าเขมรมันขึ้นมา
อ๋อเขมรเข้ามาทางนี้ เขมรแห่งสำรินป่ะครับหรือว่าเขมรแดงครับ
อ่าเขมร
เขมรฝ่ายเวียดนาม
เขมรทุกวันเขมร
เขมรประเทศปัจจุบันนี่แหละครับทหารเขา
อ๋อ อ๋อเข้ามาทางนี้ด้วยเหรอ
เดินมาเที่ยวอยู่
มาเดินมาเที่ยว
ครับ
กำลังพลมันอยู่นู่นสิบสองนายอยู่ฝั่งนั้น
อ๋ออยู่นู่น
สิบสองนาย
อ๋อ
เดิน ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแล้วลูกปืนมีสามนัด
โอ้ทุกวันนี้เราก็ยังมีการ
ใช่
ไปมาหาสู่กันตามปกติและตระเวนตามแนวชายแดน
ครับ เราไม่เคยไปหรอกครับมีแต่มันที่มาหาเรา
ครับ อ่า เราจะไปเลยเพราะมันไม่แน่นอน
ครับ
<laughs> ไม่เหมือนเราเราใจดี
ครับผม
ครับ ตอนนี้กำลังจะไปที่หน้าผาเนินสี่เจ็ดสองนะครับซึ่ง มีการปะทะเดือดช่วงที่ ปีสองแปดในเวียดนามก็ โหนหน้าผาขึ้นมาล้อมเนินสี่เจ็ดสองนะครับ
มีฝั่งนี้ยังไม่ได้กู้ ฝั่งสองข้าง
อันนี้ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองฝั่งนี้ยังไม่กู้กับระเบิดนะครับ ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับสำหรับกับระเบิดทุนระเบิด ที่ดักไว้สมัยนั้นนะครับ อันนี้คือบังเกอร์เก่าๆนะครับ บังเกอร์เก่า
คือเก่า
ครับผม เรากำลังเดินเดินตามร่อง มันโคเลตเก่านะครับเพื่อไปที่หน้าผา ไปตรง เส้นทางนะครับ เส้นทางเมื่อก่อนเนี่ยจากเนิน จากเนินสี่เจ็ดสองมาเนินสี่ร้อย เราจะให้เขมรเสรีช่วยคุ้มกันนะครับแต่วันที่เกิดเหตุนะคืนนั้นเขมรเสรีมันหนีหมดเลยมันไม่ยอมคุ้มกันเส้นทางให้
กลัว กลัวเหรอ
ครับมันก็เลยถูกเวียดนามเข้ามาตัดขาด
อ๋อ
โจมตีเลย อันนี้คือจุดตรวจการ ที่เนินสี่เจ็ดสองนะครับในฝั่งกัมพูชา
ก็เออ นี่ครับอ่า ถ้ามองไปข้างหน้าบ้านลำปืนครับ
อืม
บ้านลำปืนเส้นทางนี้ครับ
เชิญครับ
ขึ้นขึ้น แล้วก็ฐานฐานปืนอยู่เนี่ยฐานนั่นน่ะ
ฐานปืนของเขาใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงไหนครับ
ฐานทหารครับมองเห็น
มองเห็น
ทุกวันนี้ยังมีเหรอ
อยู่ครับก็อยู่
อยู่อยู่
โอ้
พันตี
อืม
ผมเนี่ยพันพันตีอยู่นี่
อ๋อ อันนี้คือทุกวันนี้เขายังมี
นี่เป็นหน้าผาลงไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วเขาขึ้นมาไงกันเนี่ยเดิน
เขาเขา ช่วงเขาตีนี่เขาปีนมารอบรอบรอบจุดเลยครับตามที่แผนที่ที่ผมให้มันขึ้นมันขึ้น
เขาปีนขึ้นมา
ปีนขึ้นมาเลย
เพราะว่า เพราะว่าขึ้นที่ชันๆแบบนี้เราจะนึกไม่ถึงว่าเขาจะขึ้นมาเขาเลยสามารถขึ้นมาวางกำลัง
อืม
ล้อมสี่เจ็ดสองได้
นี่เทือนเทือนพิรุณนี่อยู่นี่ พันตีเทือนพิรุณ
อ๋ออืม
อ๋อ นี่เลยไปมันจะมีสนามบินอยู่เลยเลยขวามือกันนิดหนึ่ง
ครับ
สนามบินเก่า
อ๋อนู่นนะสนามบิน
ครับ
ช่วงรบกันนี้เขาก็ใช้สนามบินนี่แหละ
ครับ
ใช้ประจำมิกยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่มันมันของดีเนาะนี่นี่ปงตื้อนี่มองเอ้ยมองเห็นครับฝั่งนี้
ครับมันเป็นอะไรครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่กรกตขอมา เห็น
เห็นไหม
เห็นอยู่ค่ะ
โอเค
โอ้ลมลมใช่ไหม
บ้านลำดวนอยู่อยู่เลยไปนู่นอีกครับ
ครับ
ลำดวน เลยไปเห็นน้ำอยู่ข้างบนหนึ่งเป็น
อ่าน้ำครับ
ไม่ข้างบนอีกครับ
นู่นนะน้ำที่ขึ้นมา
เป็นชลประทานใหญ่หรือเปล่านะ
คืออะไรครับ
อาปเตียชมา
เจีย
โอ้ปันเตียจะมาตรงนี้เองอ่ะ
เจีย
บ้านชมา
อ๋อ
บ้านชมา
อ๋ออันนี้อันนี้แหละครับที่น้ำนี่
บันเตียไปว่าบ้าน
อ๋อปันเจียแปลว่าบ้าน
ก็เลยไปนู่นครับมันอันนี้เขาเรียกอะไร
ชมาบ้านชมา
แต่ว่าเลยฟังกันมันเป็นพงตึก
อืม
มันจะมีเสาเออ วิทยุสูงจะมองเห็น
อืม
แล้วยังไงต่อครับพอเขาเข้ามา ช่วงนั้นเขมรแตก
อ่าช่วงนั้น เขาก็มายึดอยู่ เนินสี่สอง แล้วก็ยึดห้าสามแปด
ครับ
ช่องกระบอก
ครับ
ช่องบกก็ตีตีแต่ปีสามหนึ่งเนาะ
ครับสามหนึ่ง
สิบเอ็ดมกราคมปีสามหนึ่ง
ครับ อืม
ที่ผมเรียกฐานป่ากล้วยนะผู้การ
ครับครับ
ทันปะกล้วย
ตรงเออตรงนั้นแหละ ก็กองร้อยผมก็มาตีวันนั้น
เพื่อนผมก็เสียไปสี่นาย
ครับ
ตอนนั้นตชดทำไมถึงสี่นะครับหรือว่า
มา
ปะทะ
มันจะมีหน่วยจู่โจมเขาที่โจมตีเนาะ
ครับก็พวก
ตชดเจาะไอ้นี่แหละ
จอดเส้นทางให้
นี่
อืม
นี่แหละครับ
จอดเส้นทางให้จอดสนามสนามระเบิด
เจาะให้แล้วก็หน่วยจู่โจมสมัครสมัครใจแต่ละยี่สิบเจ็ดนายใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดนาย
ตชด ยี่สิบเจ็ดนาย
ไม่ใช่ทหารพรานครับ
อ๋อทหารพรานยี่สิบเจ็ดนาย
ชุดจู่โจม
อ๋อ อ๋ออ๋อจุด
เข้าชาร์จ
อืม
ช่องบก ครับ
อืม
ครับ ก็คัดเลือกสามกองร้อยไอ้ยกองร้อยละหนึ่งชุดเอง
นินจาป่ะครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นินจานินจาห้าสามแปดตอนตอนผมอยู่นินจาอยู่ห้าสามแปดอันนี้ตอนฐานป่ากล้วยตรงช่องโอบก
อ๋อ ครับ
ครับครับ
อืม
ครับ
โอ้มีแต่คนสมัครใจนี่สมัยนั้นเนาะ
เออ
ที่ตัดหัวไปแขวนมาอยู่ห้าสองแปดนะ
อืม
ครับผม มีนะมีหัวนะในนี่ในผมเอาไว้เยอะ
บอก
โอ้นี่รูปถ่ายไว้อยู่
มีหมดเลยครับ
โอ้
อืม แต่ว่ายังลง YouTube ไม่ได้
ไม่ลงไม่ได้
อืม
เจ้านายบอกว่าจะไปลงนะมัน
แต่สมัยนั้นก็ทหารพรานก็
ผิด
อยากโชว์เนาะ
เนี่ย
เอามาโชว์อยู่หน้าฐานเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ คือ
ของผู้หมวดมิตรอยู่ที่
ผมอยู่ข้างล่างครับ
ครับแล้วได้เข้ามาที่นี่ไหมครับ
ไม่ได้ขึ้นมาครับ
ไม่ได้ขึ้นมา แต่ตชดก็รบหนักที่นี่
ครับ ผมอยู่ห่างไปประมาณ ไม่ถึงสอง
บล็อก
สองกิโล
บล็อกหลังให้
บอกบอกหลังครับ
เพราะว่าตอนนั้นนะผู้กอไอผู้การ เส้นทางจากเนินเนี่ย เนินสี่ร้อยกับเนินสี่เจ็ดสองเนี่ย
ครับ
แล้วก็ด้านหลังลงไปจากเนินสี่เจ็ดสองลงไปตรงนู้นจะมีทหารพรานกรมสองสี่ที่เขาวางกับปืนคอ
ครับ
เพื่อที่จะ คุ้มกันเส้นทางการลำเลียงแต่ปรากฏว่า มันมาตัดเส้นทางขาดเลย
นี่ครับนี่
ครับ
ครับ
เขาบล็อกเลยเขาจะยิงปืนใหญ่มาจากไอ้นั่นครับ
อืม
ใส่สะพานหมดนี่
เรามีพิกัดหมดแล้ว
ครับ
เราก็จะยิงการตัด
ให้ตชดอยู่สองชั่วโมงให้หนี
ตัดเส้นทางลำเลียง ผมก็อยากจะให้วีรกรรมของตชดผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังหลัง ปิดทองหลังพระว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ค่อยมีข่าวกับเขานะครับ
ไม่มีครับ
ครับผม
นี่
ก็เลยวันนี้ก็เลยมา
อันนี้เส้นทางห้าแปดครับ จีนกับญี่ปุ่นสร้างให้นี่นะครับ
อืม
อ๋ออ๋อที่ถนนเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เส้นทางห้าแปด
ห้าแปดครับ
จีนกับญี่ปุ่นสร้างให้กัมพูชาครับ เลียบชายแดนเลยสิครับ
เดี๋ยวแดนจากสระแก้วไปถึงนนท์
อ๋อ
ลงเกลือ
ที่เกลือ
ลงเกลือ
จากลงเกลือมาแล้วก็ไปนู่นนี่นี่
บนศรีสะเกษ
โอ้นี่เหรอ
ทางลาดยาง
นี่ครับเนี่ย นี่เส้นทาง
โอ้โอ้ทางนั้นลาดยาง
เนี่ยครับทางลาดยางที่เราเห็นวิ่งวิ่ง
โอ
ครับนี่ทางลาด้ยาง
เนี่ยนะฮะ ครับ
ทำเสร็จได้ประมาณสามปี
ไม่เลขห้าแปด
เอ๊ะตอนผมตีห้าสามแปดผม
สองปีกว่า
มามาสร้างสองปีเสร็จ
มองไม่ อืม
โอ้ไวมากเลย
ครับ บกมันเนี่ยมองเห็นเลยจะชัดนี่
อืม
โอเคมันนี่มองเห็นชัด
นี่คือบกของ ทหารปัจจุบันนี้
ครับ
ครับ
ทหารเขา
ทหารเขมร
ร้อยทร้อยสองทป ร้อยสองทป ไม่น่าเป็นพันปี
อืม ถ้าเขามีกล้องส่องทางไกลเขามองเห็นเราถนัดเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนี้
เขมิ้นมีอะไรนะครับมีแต่นี่มีแต่มัน
อืม
ปลูกมัน
มัน
เอ๊ะตอนนั้นผมว่ามันป่ารกนะตอนผมมาตีห้าสามแปดนะ มันจะไม่โล่งขนาดนี้นะ
ว่าตอนนี้ตัด ไม่มองเห็น
อืม
หนูนี่เป็นหน้าผาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับหน้าผา
ครับเนี่ยชันอย่างเงี้ยแหละ
หน้าผาครับ
หน้าผาชันเลยนะครับ
ที่มันปีนขึ้นมาที่ผมเคยเขียนลงหนังสือ
อืม
ของพันเอกนิติพลนะที่แกให้ข้อมูลผมมาเพราะวันไว้แกอยู่ในเหตุการณ์
ครับ ปีนขึ้นมาตีสี่เจ็ดสองนี่ใช่ไหมครับ
ครับมันขึ้นมาล้อมเลยไอ้ ถ้าเราเดินยุ่งๆเผื่อปืนใหญ่มาลงข้างๆเราก็จะเสร็จถ้าอยู่ในหลุมเนี่ยมันก็ปลอดภัยละ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ตชดเป็นคนขุดนะครับ
ครับแล้วก็โอ้โห ตอนตอนตำรวจเขาล่ม
อ๋อตำรวจคนร่มพัน
ตอนนั้น
ครับ
ลงมาอยู่ สองร้อยครับ
อ๋อ
อืม
ก็คือพอร่มหน้าที่เจาะเจาะเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่ที่บนหลุม
ฐานนึงนะครับอยู่นี่ฐานหนึ่ง
อ๋อ
ที่บังเกอร์มันที่ฐานหนึ่งอยู่นี่
อ๋อสถานีอยู่นี่
ครับฐานหนึ่งอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เข้ามาสามกองร้อยได้อยู่สแตนบายอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งกองร้อย
ครับ
ครับ
มาขึ้นมานี่สองร้อย
ครับอันนี้คือบริเวณแถวนี้คือทหาร ไทยของเราก็ ดักป้องกันพื้นที่นะครับเป็น เอ็ม สิบหก เอ หนึ่งนะครับ
ที่เป็นพิกัด
อ๋อไอพีนี่คือบอกพิกัดใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเอ็ม สิบสี่
พิกัดไอ้สี่สิบแปดปีที่พิกัด
เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง นี่เป็นแบบกบกระโดดนะครับลูกใหญ่มากนะครับ
รัศมีนี่โอ้ยอยู่อยู่นี่น่าจะไปหมดแล้ว
ครับไม่เหลือครับเพราะมัน คำว่ากบกระโดดนี่เวลาเราไปเตะสายนะครับเรียกเตะลวดสะดุด มันก็จะส่งลูกกระดูลูกระเบิดนี่พุ่งขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน มันถึงจะระเบิดถึงจะสาดไปทั่ว แหบหอบเลย เส้นทาง เส้นทางยาก
ดักตรงกระโดดก็คือ
สิบสี่
สิบสี่มาที่ว่ามาช่วยกัน
ครับ
ดักคิดมากเลยนะครับลูกกับลูก ไม่ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
คือบางครั้งนะครับเวลาเขาจะดักไว้ลูกหนึ่งพอเราไปโดนปุ๊บ เราเข้าไปช่วยเพื่อนจะเจออีกลูกหนึ่ง ซึ่งพวกผม
นี่กัน
ละลายมาแล้วครับ เจอแบบนี้แหละครับ
เยอะ
พอเพื่อนบาดเจ็บปุ๊บอ่าเข้าไปช่วยเพื่อน ก็ไปโดนอีก หาออกมาอีกก็โดนอีก เป็นยุทธวิธีการดัก ทุ่นระเบิดนะครับ นี่ครับชันดีเหมือนกันนะครับ ที่ชันๆอย่างนี้นะครับ พวกผมชอบเดินในช่วงที่รบ เพราะว่าจะไม่มีกับระเบิดนะครับไม่มีใครไปดักทาง ชันๆเพราะไม่คิดว่าใครจะขึ้นมานะครับ